โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงอ,อีออนทาวนะครับผมอีออนเป็นศูนย์รวมห้างสรรพสินค้านะพี่น้องนะอันก็จะเป็นสนามรถแข่งนะพี่น้องตรงนี้นะครับอันนี้เป็นร้านเกมหพวกร้านสลอดออะไรนะปาจิโกะนะครับผมเป็นร้านสลอดนะครับ มันจะมีพวกห้างเหมือนบ้านเรานะพี่น้องนะร้านขายอาหารร้านขายของกินนะครับผมมีปั๊มน้ำมันมีสนามรถแข่งนะมีร้านเสริมสวยอันนี้เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะพี่น้องมีแม็โ,นโ,นโดน้ด้วยนะพี่น้องนะ นักท่องเที่ยวเยอะนะพี่น้องแถวนี้คนไทยเยอะนะคนไทยเยอะดูฝั่งนน้นเขามีอะไรนี่เขาทำอะไรกันนะพี่น้องมีร้านขายอ,องอาหารนะวา่ปุ่นทำอะไรกัน เราต้องไปเดินชมสักหน่อยนะพี่น้องนะหายยางเล้วะนะครับบํมเมนตลาดบ้านห้าสะบอนาซื้อปลาเขียบเราต้องเดินให้ถูกที่นะครับต้องเดินให้ถูกที่รถเขาจะให้เกียรติคนม,มากๆนะครับ เหมือนเขามาโชว์อะไรหรือเปล่าพี่น้องครเป็นร้านขายขายอาหารเหมือนตลาดบ้านเรานะพี่น้องนะเออมาถูกวันละมั้งผมนี่มันเป็นวันหยุดของประเทศญี่ปุ่นนะพี่น้องนะ ว่าจะพาไปเดินห้างอันนี้เหมือนบรรยากาศเหมือนตลาดบ้านเรานะพี่น้องนะอะ่เป็นร้านอะไรนี่ร้านขายน้ำปั่นเหรอ,อร้านขายน้ำปัน่นเหมือนร้านเคฟร้านพิซซ่านะบันนี้ร้านพิซซ่า โดรายากินะครับอาหารญี่ปุ่นเหมือนตลาดนัดบ้านเราเลยนะพี่น้องนะบรรยากาศนะครับนี่เป็นพวกเฟ้นฟนะครับผมอมน่าเที่ยวนะน่าเที่ยวอันนี้ร้านอะไรนี่ข้าวโดอบเนยแล้ว เดี๋ยวเราต้องลองซื้ออาหารเหมือนอาหารฟาสต์ฟู้ดของญี่ปุ่นนะพี่น้องนะวันนี้พูดไทยนะวันนี้พูดไทยอ๋อร้านของเล่นร้านของเล่นเหมือนประเทศไทยนะพี่น้องนะนี่ครับร้านวกหมอนตุกก๊กตาครับ300เยน สองร้อยเยนก็75บาทไทยนะครับเขาต้อนรับดีมากนะพี่น้องนะเงินเออเยลลี่บ้านเราเลยนะพี่น้องนะสองร้อยเยนเป็นของเล่นนะของเล่นญี่ปุ่นน่าจะเป็นพวกสินค้ามือสองหรือเปล่าพี่น้องราคาถูกนะ อ่าเดี๋ยวเราค่อยมาเดินกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสนามโกคาร์ดเด็กน้อยรถเด็กน้อยเล่นนะครับอ่ามีเวทีเครื่องเสียงด้วยครับพี่นอ้องเอ๊ะ,เ,อะเดี๋ยวจะให้เขาเปิดมนแคนดูพี่นอ้อะ เป็นวันหยุด3วันนะพี่น้องนะของประเทศญี่ปุ่นนะครับผมมีมีถึง3วันหรือเปล่านะเป็นวันหยุดเมื่อวานวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ครับมีร้านขายอาหารอันนี้เป็นอาหารทะเลนะพี่น้องเป็นหอยนะหอยเชลนะพี่น้อง <c oughs> ก็อันนี้เป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดของประเทศญียย่ปุ่นเขานะครับอันนี้เหมือนอาหารฟาสต์ฟู้ดเหมือนเครื่องในบัวนะพี่น้องนะอันนี้เดี๋ยวขอเดินดูก่อนนะพี่น้องนะบรรยากาศบรรยากาศเหมือนตลาดนัดบ้านเราเลยนะ อันนี้เป็นร้านเนื้อหรือเปล่าพี่น้องดูเขาเขายืนต่อแถวกันนะเหมือนร้านเนื้อกวางหรือเปล่าพี่น้องนี่ลูก,กวางไหมครับเนื้อกวางไหมวาง <c oughs> ไม่ใช่เอาเนื้อบัวมาหลอกขายเป็นเนื้อกวางหรือเปล่า <laughs> อันนี้เป็นร้านเกี๊ยเกี๊ยบญี่ปุ่นเกี๊ยบญี่ปุ่นแท้เลยนะครับอันนี้น่าอร่อยนะพี่น้องนี้น่าอร่อยคนเขายืนต่อแถวซื้อกันนะครับอ๋อเป็นร้านไส้กรอกนะพี่น้องอแล้วก็มีคนมานั่งกินนะครับ สาวๆเยอะหน้าแถวนี้ครับสาวๆเยอะหนุ่มๆก็เยอะนะครับมีแต่คนหน้าตาดีๆนะคนญี่ปุ่นหน้าขาวๆตีๆนะคนญี่ปุ่นอันนี้จะเป็นเคปญี่ปุ่นแท้นะพี่น้องนะเคปญี่ปุ่นแท้เลยนะบ้านเราเคปไทยบอกคล้ายเคปญี่ปุ่นอยู่นี่เคปญี่ปุ่นแท้นะครับ ่คงจะกินอะไรดีเนาะกินอะไรดีเนาะที่เรกว่าจะเดินมาเที่ยวในห้างนะแต่เห็นแถวนี้เหมือนบรรยากาศตลาดนัดบ้านเรานะพี่น้อง เดินดูรอบๆนะครับโซนน้ำปัน่นอา่านี่ร้านอะไรนาะนี่เค้กเป็นร้านเค้กหรือเปล่าพี่นอ้องนะครับจิมเซ นี่น่าจะเป็นร้านอาหารแบบว่าใส่ถ้วยเดินกับไปกินนะครับซิมเเซยินดีต้อนรับนะครับผมใช่ไหม ไม่รู้จะกินอะไรนะพี่น้องนะแถวนี้จะเป็นร้านนวดนะพี่น้องนวดไายเส้นแ้าบัานเราก็น้ำมันน้ำมันเลียงผาหรือเปล่าถ้าเป็นบ้านเรานี่มีมีกระดูกสันหลังห้อยให้ดูด้วยนะพี่น้องนะนวดนะครับเป็น มีเครื่องปั่นไฟร้านไข่ร้านมันเลยนะพี่น้องแถวนี้โอเคครับไม่รู้จะซื้ออะไรไปกินนะพี่น้องตอนนี้พาพี่น้องไปดูร้านสินค้ามือสองก่อนดีกว่านะครับอันนี้น่าจะเป็นแสดงโชว์บนเวทีนะไปละลมแรงนะครับรมแรงอากาศกำลังดีครับอากาศกำลังดีนะ ไม่ร้อนแดดจ้านะครับแต่ไม่ร้อนนะพี่น้องเหมือนฤดูหนาวบ้านเรานะครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมพาไปดูสินค้ามือสอง